รถแท้สี่ล้านนึง
เอาเผื่อพี่เขาเหลือไง
ใช่เหลืออยู่แล้วแหละแต่ละคนถ้าไม่ให้คนบ้าเขาไม่มาขับ
ถ้าพี่บีมขับได้ไหมพี่
ขับได้พี่ครับ
ไม่ใช่
เฮ้ยขับได้ ช่องอะไรช่องอะไรถามก่อนช่องอะไรช่องอะไร ช่องอะไรดูจากช่องอะไร
ช่องอะไร ช่องบีมสลัน BeamSaranyoo ไง
เออ
อย่ากดดันน้องผมได้ไหมเดี๋ยวลองเงียบเสียงกันเนี่ยอ่ะฟังมาแล้วเสียง ยก แวบเข้า ร่อนด้วยสี่
เป็นไงน้าแมนได้เสื้อคนแรกเลย
ร่อนหน่อย ได้เสื้อคนแรกนะ
จริงเหรอ
คุณคือคนแรกขอบคุณมาก
ผมลองไป
ต้องบอกว่าหลายๆคนนะที่ยังไม่ได้ตอบ ดี เอ็ม เนี่ยเดี๋ยวทีมงานตอบนะตอนนี้มีหลังบ้านกี่คนแปด
หก
หกเดี๋ยวกำลังทยอยตอบ
ใส่อย่างนี้เลยได้ไหม
ไม่ใช่นั่นมันรันอาเด็กไอ้ชิบหาย แล้วอย่างมีลูกอ่ะมีลูกยังเนี่ย ฮะมีคนผูกมัดป่ะทุกวันนี้เอาจริง
เป็นลายๆไป
เนี่ยเขามีคอนเซ็ปต์อย่างนี้มาเป็นสิบปีไม่น่ายังไม่มีเมียแต่ผมถอนแล้วผมไม่เอาแล้ววงการเนี้ย
มีลูกมีเมียแล้วอยู่บ้าน
มีอะไรแทงรถฝูป่ะ
ไม่มี
ขอขอขอแว่นก่อนนี่ให้น้าแมนใส่เลยพี่เอาไปลองดูเหมือนไหม
น้ำแมนขออนุญาตเออ เย็นนะได้อยู่อ่ะ
ผมลองไป
เออได้อยู่ได้ไหม ได้ได้
โอเค
จบขอบคุณครับ
ขับมานานแล้วผมอยากรู้อยากได้แบบเกียร์ sequential ขับแล้ว shift แบบตึ้มตึ้มตึ้มเลี้ยวอย่างเงี้ย โคตรเท่เลยดูคันนี้ดิ
อันนี้รุ่นอะไรพี่น่าจะรุ่นใหญ่กว่า
นี่คือแบบ นี่นี่รุ่นใหญ่กว่าเราแน่นอนอ่ะเอ่อ อ๋อเป็นโยชิโนดะก็เหมือนกับขับ race ที่แบบเอารถแบบตัว open ของคุณมาลงได้ในตามพิกัดแต่รถเขาเท่มากดูดิ คือผมดูดูฝาฝากระโปรงพระเจ้า ไม่ต้องเอาหรอกคาร์บอนเนี่ยเฮียโชว์แม่งงี้เลย
พี่ว่าอีโวแท้ปะ
บ้าใครจะอยู่ไม่รู้อ่ะผมจะรู้ได้ไง
นี่ว่านี่อาจารย์เจ้าของดีกว่า
รู้ไหมอันนี้โอแท้ไหมครับ
แลนเซอร์ครับ อี เอ็กซ์
Lancer อี เอ็กซ์
แรงไหมพี่แรงไหมพี่
สามร้อยกว่าม้ากับสี่ร้อย
แล้วเครื่องอะไรอ่ะ
เครื่อง อี โว ครับ
อ๋อก็คือ swap อ่ะนะก็คือ
แต่คือ body บ้านเรา
จะเป็นเทอร์โบขับสอง
ไม่มีใครเอารถแท้มาทำหรอกแกก็ถามบ้ารถแท้สี่ล้านนึง
เอาเผื่อพี่เขาเหลือไง
ใช่เหลืออยู่แล้วแต่ละคนถ้าไม่ให้คนบ้าเขาไม่มาขับ
ถ้าพี่บีมขับได้ไหมพี่
ขับได้พี่ครับ
ไม่ใช่
เฮ้ยขับได้ พี่ไม่กลัวพังเหรอ
อย่า
ไม่กลัว
โคตรเท่เลยอ่ะ ของยางสลิกได้เลยนะกติการุ่นนี้ เท่อะ
แต่รถสวยนะ
เนี่ย ผมใฝ่ฝันเนี่ยผมอยากให้ไอ้รถโรเดนของผมอ่ะมาเป็นรถแข่งนี้บ้างแต่เห็นไหมครับทุกท่าน รถแข่งที่ถูกต้องนี่เร็วจริงต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่มีบาดแผลเพราะว่ายังเร็วไม่ถึง อันนี้เพราะบินเข้าไปมา แอบแดก
อันนี้เข้า เอส สองมาครับ
ไอ้สองเหรอ อ้าวไอ้เอสสองมันโดนขวา
หมุนครับ
อ๋อคุณขวาง จนจังหวะฉกไปทางซ้ายแล้วก็ม้วนขวาเหรอ
ใช่ใช่
แต่คันนี้มี part นะ
นี่ขับสี่เหรอฮะ
ขับสองครับ
อ๋อขับสอง
ขับหน้าเดียว
ขับหน้า
ครับ
อ๋อนี่เป็นรถขับหน้าเหรอเชี่ย น่าสนุกว่ะถ้ากับเหมือนผมขับ Vios เลยแหละพอแม่งไปออกปุ๊บต้องรีบเดินคันเร่งเพื่อให้หน้ากระโจนเข้าใช่ไหมฮะ แล้วเกียร์อะไรเนี่ย นี่เลยบุกรถเขาอีกโอ้ยหูยภายในดูดีมากเลย โอ้โห
อ่ะผมถามถ้าเทียบกับ เอฟ ดี ป่ะพี่หรือไงรุ่นเดียวกันป่ะ Civic เครื่อง K อยากรู้
ประมาณนั้นใช่ครับ
แล้วไหนมันขับดีกว่าพี่
อยากรู้ก็มาดันกันเด้
<laughs>
ฮะไปเอารถคุณมาเอา ดี ซี ไฟว์ มาไหมเหรอ
รถบ้าน พี่ขับอะไรก็เร็ว
เจอสภาพนี้บอกเลยว่า อย่าได้อย่าอย่าคือมึงถอนคันเร่งเถอะ
<laughs>
ถ้าเจออย่างนี้ไล่มาให้เขาไปเถอะ
สวยนะ
หน้าตาโหดที่หายเลย แต่จริงๆนะอย่างนี้น่าจะทางด่วนแล้วดอก มอเตอร์เวย์แอดเนาะ
<laughs>
เท่มากเลยอ่ะ ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ผมยังไม่เคยนะเนี่ยอยากใฝ่ฝันขอบคุณนะฮะ ผมได้ความรู้เยอะเลย เดี๋ยวซักเหงื่อดีกว่าปะถ้ากลับรถ <laughs> เขาบอกกลัวรถมาแข่งไอ้สัส แล้วก็ คือผมชอบมากเลยยุคนี้คนยุคใหม่อ่ะกับคนยุคเก้าสิบอย่างผมแม่งเอาพวก มิซูโคกลับมาเว้ย
อืม
เอาพวกสามดอกลับมาขับเนี่ยเต็มไปหมดเลยคุณดูเนี่ยมิซูโคเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเซ็กซี่มากเลยเว้ยสำหรับแบบคนเล่นรถแต่ก่อนตั้งแต่ยุคสมัยสนาม drag เอ็ม เอ็ม ซี Drag Avenue นะแต่ก่อนอยู่ตรงประมาณเชียงรากเนี่ย นะฮะแต่ก่อนตอนนั้นก็มีแข่ง bracket ตอนนั้นน่ะนิยมมากเพราะคนยังมีปัญญาทำรถเยอะไงแม่งก็เลยฮะ
เฮ้ย ผมมีคันหนึ่งให้คุณดีกว่า ผมรู้แล้ว
อะไร
ผมมีนิสสันพรีเมร่าพีทำ เจ ที ซี
นิสสันพรีเมร่านี่อามิร่าหรือพรีเมร่า
ใช่ พรีเมร่าตัวญี่ปุ่น เจ ที ซี ไง
ยัดเหรอ
เออทำคาโซนิกเลยสีน้ำเงิน
เฮ้ย
จริงโหลด
เครื่องอะไรพิกัดพันอะไรพันห้าพันหก
โอ้ยเครื่อง เอส อาร์
เอ๊ะอะไรยี่สิบ
เกียร์ธรรมดา เอาขับสวยขับสวยขับสวย
ฝาดำ ไม่เทอร์โบ ไม่เทอร์โบฮะไม่เป็นไร
ขับเกียร์เอาเอาทรงเอาทรงเจทีซี
เอาปากปากแต่หูคันนี้เท่สัตว์
อันนี้ตัวพิเศษห้าสิบปี
นี่เหรอสวัสดีครับผม พลังไฟสวัสดีครับลูกโอ้ยหน้ากากเขียวนะ เดี๋ยวเดินมาเล่นด้วยครับผม
อันนี้ อันนี้ตัว limited Recaro มั้ง
คันนี้เหรอ
ใช่เหลือห้าสิบปีแต่ผมจำไม่ได้ต้องดู limited นี่ไงเดี๋ยวมีป้ายข้างหลังมั้ง นี่ไงห้าห้าสิบปี
แต่ผมไม่เข้าใจ จี ที อาร์ ทำไมแม่งไม่ไม่ไม่ทำ fitment ให้ออกมาเลยต้องให้ลูกค้าไปเปลี่ยนล้ออีกไอ้สัตว์ คือแบบเข้าใจไหม
ห้าสิบปี
นี่ตัวห้าสิบปีเหรอ
ใช่ เก็บกัน
ผมเจ็บมาหมดแล้วไอ้คันนี้ผมเคยผ่านมือมาสามคัน ผมขายเพราะอะไรว่าผมโดนโกงเช็คไปสี่ล้านหกไอ้เหี้ยแต่ไอ้เหี้ยนั่นติดคุกอยู่ แม่งโกงเช็คผมแต่ผมฟ้องมันได้แค่ล้านหกเอง เห็นไหมทุกคนก็ต้องมีบาดแผลเว้ยชีวิตไอ้เหี้ยใครมันจะ perfect เนาะมันก็ต้องแบบเรียนรู้
เออเดี๋ยวผมมีคันนั้นเรามาปั้นกันสนุก ตอนนี้รถเรียบร้อย swap อะไรอะไรนอกหมดแล้วเหลือทำสี
รถคุณเหรอ
อืมผมซื้อมา
คุณแม่งบ้าผมชอบเนี่ย
ซื้อมาจากเซียงกง ซื้อมาจากเซียงกง
นี่นี่ผีจุติมาให้เราเจอกัน
ล้อ
คุณปั้นผมขยี้
ล้อนี่คือสามชิ้นนะ ล้อตรงรุ่นเลยนะ
ล้ออะไร
ตรงรุ่น ล้อตัวอะไรวะ ล้อหายากอะเอาแบบตรงตรงล้อญี่ปุ่นมาเลยขอบสิบเจ็ดแต่งเหมือน
ของ นี่
เจทีซีเลย
คือตอนนี้ยังไม่มีใครทำไงคุณแม่งเริ่มทำก่อนนี่คุณฉลาดมาก
อืม
เพราะว่า body ไอ้พวก body นอกกระแสผมบอกเลยนะ
ใช่ เล่นได้
เออ
ถ้าเล่นกระแสนะไม่ไหว
พวกมึง ไม่ไหวตอนนี้ ดี เอ็กซ์ กำลังมาแล้วไปซื้อเก็บไว้ก่อนเลยผมไม่อยากได้ ดี เอ็กซ์ สองประตูอยู่
<laughs> นี่
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีแปดหกให้คุณดิฟอีก
มีเหรอ ตายแล้วรถเนี่ยผมชอบ ซี อาร์ แซด มีป่ะ
ไม่มีเคยมีอันนี้ไม่ไหว
แต่ผมงงว่าทำไม ซี อาร์ แซด body เยอะจังทั้งที่เมืองไทยไม่ได้นำเข้ามา
มีเคยนำเข้า
ฮะ
แปดล้านล้านหนึ่งเนี่ย ตอนนี้ป้ายแดงก็มีตอนนั้น
กี่บาทนะ
ล้านหนึ่งครับตอนนั้นนะ
อ๋อ ซี อาร์ แซด เคยเป็นรถประกอบไทยเหรอ
ขาย นำเข้ามาขายที่เมืองไทย
แล้วทำไมมันล้านหนึ่งอะ
มีเยอะ ตอนนั้นมันขายไม่ได้ก็เลยลดเยอะมั้งตามสูตรที่เหลืออยู่
ซี อาร์ แซด เนี่ยเหรอ
ใช่ป้ายแดงตอนนั้น
มันเป็นรถที่ดูดีนะเอาผมนึกว่าเป็นรถแบบเขาเรียกว่าอะไรรถเซียนกง
แต่เขามาวางเคกันนะวางเคกันนะ
พลังไปครับผม
นี่ไปรามยันเด็กเลยนะ
ใช่แดดยังไม่มาเลยครับทุกคน นะแดดมันอ่อน <laughs> เฮ้ยเราเราขวางรถพี่
อ่ะเขาอยากถ่ายรูปพี่อ่ะเขาอยากถ่ายรูป
เฮ้ยถ่ายกันหนึ่งพี่ ผมมาพลังใบกันหน่อยครับ
ไหนท่าไม่ได้เลยท่าไง <laughs>
พลังใบ
ช่องอะไรช่องอะไรถามก่อนช่องอะไรช่องอะไร ช่องอะไรดูจากช่องอะไร
ช่องอะไร ช่องบีมสลัน BeamSaranyoo ไง
เออ
เห็นไหมอย่ากดดันน้องผมได้ไหม
<laughs>
เออ
เดี๋ยวน้องตามมาจากนี่นะโหนกระแสทำไง <laughs>
โหนกระแสที่อะไรกูไม่ได้ไป
อย่าไปรายการนี้นะ
ไม่เอาพี่หนุ่มมึงอย่าอุ้ยกูพี่หนุ่มโทรมายับเลยวันก่อนไอ้เรื่องพลังใบอ่ะ
เหรอ
พี่หนุ่มโทรทั้งผู้จัดการโทรหาทั้งเพื่อนผม
ทำไม
ให้เพื่อนในวงการบันเทิงโทรหาผม
ใจพี่ไปเหรออันนี้ออกไม่ได้ดีกว่า <laughs> ตัดทิ้ง
อันนี้ให้คุณตื้อเนี่ย เฮ้ยนี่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 อยากให้คุณดูซูมไปวิธีบิน เอส สอง เนี่ยเขาจะใช้ยางคราวนี้จะต้องปลอดภัยผมก็จะไม่บินเข้าไปชิดเยอะเพราะว่าไม่งั้นกันชนแหกหมด นี่เดี๋ยวดูกันนี่เป็นลายแบบเนี่ยได้ได้เดินดูด้วยจะได้ดูลายและเช็คสนามไปในตัว
นี่จากสามมงกุฎป้าผมเห็นรถคันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ วางได้ครับเนี่ย
นี่รถคันนี้เท่สุดนะผมน่าจะเป็นสามมงกุฎป่ะพี่
รู้แล้วใช่สิ
ใช่ผมมาดู
นี่รถผู้จัด
เหมือนญี่ปุ่นเลยอะ
จะเอายางมาเพิ่มได้นะครับเช้าผมไปตั้งให้ครับ
พี่ผมไม่เอา กูจะไปเอายางตรงนั้นทำไมกันชนหายดิ
พี่ ผมอยากได้ยางเขาเหลือป่ะ
ไม่เหลือไม่มีเหลือหรอกแค่นี้ขายหมดแล้ว นี่นี่นี่อ่ะดู อ่ายกเข้าสี่ล่อนเดิน
อ๋อ
ต้องเข้าเข้านุ่มๆเลยนะ อย่าเข้าเข้าบินมากไม่ได้เดี๋ยวลองดูเราต้องฟังจากเกียร์เดี๋ยวลองเงียบเสียงกันเนี่ยอ่ะฟังมาแล้วเสียงยก ลั่นเข้า ล่อนด้วยสี่ เห็นไหม
นี่นี่เบาลงนะเพราะฝนตก
อันนี้กอ อันนี้เรียกว่าย่องเลยแหละ
ย่องเลยปกติเห็นนะปุ้งปุ้ง
ใช่เพราะว่าไม่ต้องบอกว่าพีระอ่ะถ้าถ้าถ้าฝนตกนะทุกคนไม่ใช่นักแข่งทุกคนหย่องนะไอสัตว์เพราะว่ารายจ่ายมันมี
มันเข้าทีเข้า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 กำแพงนะ
มันยากเพราะว่าสนามนี้เป็นสนามเลี้ยวพอฝนตกเนี่ย traction เลี้ยวยางที่เขาให้ใช้กติกาคือมันมันมันตอบโจทย์หมดกับเวลามันไม่ใช่แค่ว่ามึงเร็วเวลานี้มึงดูอ่ะอย่างเงี้ยมาตึงคันเร่ง ยก ยกก่อนบินเข้า
อันนี้ อันนี้เทอร์โบปะ
เทอร์โบหมดครับ อันนี้ก็ถือเอ้ยช่วงล่างเขาดีนะ